วันนี้แม็กชวนทุกคนมาทำความรู้จักกับ Food Science หรือในภาษาไทยคือวิทยาศาสตร์อาหารเบื้องต้นกันค่ะ หลายคนอาจจะคิดว่า Food Science เป็นสาขาที่เหมาะกับคนที่อยากจะเป็นเชฟ แต่จริงๆ แล้วประโยชน์ของ Food Science นั้นมีหลากหลายมาก ไม่ใช่แค่อาหารทั่วไป แต่มีทั้งอาหารที่ใช้นวัตกรรม เช่น อาหารเสริมต่างๆ อาหารทางการแพทย์ อาหารที่เป็นออร์แกนิก อาหารทำจากพืช และอาหารชูกำลังเป็นต้น ซึ่งอาหารประเภทต่างๆ ที่เราพูดถึงนี้ก็รวมถึงเครื่องดื่มด้วยเช่นกันค่ะ Food Science ไม่ใช่เรียนแค่วิธีปรุงอาหาร แต่เรียนตั้งแต่การคัดเลือก ดูแลจัดการ การแปรรูป และวิจัยวัตถุดิบที่จะมาใช้ผลิตอาหาร หรือไกลไปจนถึงการสร้างวัตถุดิบขึ้นใหม่ เช่นพวกอาหารนวัตกรรมต่างๆ ตลอดจนการรักษาคุณภาพของอาหารให้ดีที่สุดจนมาถึงมือเรา เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย โอกาสในเรื่องอาชีพสำหรับ Food Science นั้นก็เปิดกว้างมากๆ ไม่แพ้กลุ่มเทคโนโลยี AI เลยค่ะ และในประเทศไทยเองก็ได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในผู้ผลิตอาหารลำดับต้นๆของโลก เพราะพื้นฐานที่เราเป็นประเทศเกษตรกรรม ทำให้มีทรัพยากรอาหารที่ค่อนข้างสมบูรณ์ Food Science ก็จะช่วยให้เราพัฒนาของดีที่มีอยู่ให้แข็งแรงขึ้นไปอีก สร้างความได้เปรียบในการแข่งขันในตลาดโลกได้ แต่ในวันนี้เราจะเริ่มทำความรู้จักกับ Food Science กันแบบผิวเผิน มาดูตัวอย่างกันว่า Food Science นั้นเกี่ยวข้องกับอะไร หรือเราจะได้เรียนรู้เรื่องอะไรบ้าง โดยเฉพาะในส่วนที่เราจะได้นำมาใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้เลยทันที Food Science ก็คือการศึกษาธรรมชาติของอาหาร และการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ รวมไปถึงการเปลี่ยนแปลงหรือผลที่เกิดขึ้นกับอาหารเมื่อผ่านการจัดการหรือกรรมวิธีต่างๆ เริ่มต้นเรามารู้จักกับการปรุงอาหารหรือ cooking กันก่อน อาหารทุกอย่างตามธรรมชาติถือเป็นของดิบ มีชีวิต และแข็ง ถ้าเรานึกถึงอาหารที่ดูนุ่มนวล ฉีก หรือหั่นง่าย ยกตัวอย่างเช่น ส้ม องุ่น ทั้งสองอย่างนี้มีน้ำเป็นส่วนประกอบสูงมากๆค่ะ ซึ่งชิ้นส่วนที่อยู่ระหว่างน้ำนั่นเองที่มีความแข็ง และเมื่อเราพูดถึงการปรุงอาหาร เรากำลังพูดถึงการใช้ความร้อนเปลี่ยนโครงสร้างทางเคมีของอาหารนั้น ทำให้มันแตกตัวเพื่อให้เราย่อยได้ง่ายขึ้น จะสังเกตได้ว่าชาวต่างชาติจะใช้คำว่า cooking กับการปรุงอาหารที่ใช้ความร้อน แต่ถ้าการทำอาหารที่ไม่ได้ใช้ความร้อน เขาก็มักจะใช้คำว่า making เช่น making sandwich ผัก ผลไม้ และอาหารบางประเภท เช่น อาหารทะเล อาจมีโครงสร้างที่ทำให้เราสามารถกินและย่อยทั้งดิบๆได้ แต่การปรุงก็จะทำให้เราสามารถย่อยได้ง่ายขึ้นไปอีก นอกจากประโยชน์เรื่องช่วยให้ย่อยได้ง่ายขึ้นแล้ว ยังมีอีกเหตุผลหนึ่งที่เราต้องปรุงอาหาร ก็คือทำให้อาหารปลอดภัยสำหรับการบริโภคค่ะ แบคทีเรียคือจุลินทรีย์ที่มีอยู่มากที่สุดในสิ่งมีชีวิตทั่วไป หลายคนอาจเคยได้รู้มาว่าร่างกายของเรามากกว่า 90% ประกอบไปด้วยแบคทีเรีย ทั้งประเภทที่มีประโยชน์และให้โทษ อาหารก็เช่นกัน แบคทีเรียจำนวนน้อยในอาหารแม้จะเป็นตัวที่ให้โทษ แต่ก็ไม่ได้ทำให้อาหารนั้นเป็นอันตราย แต่แบคทีเรียจำนวนมากที่แบ่งตัวแบบทวีคูณในอาหารของเรา จะทำอันตรายแก่เราและทำให้เราป่วยได้ แบคทีเรียส่วนใหญ่จะตายเมื่อโดนความร้อน และไม่สามารถแบ่งตัวได้ถ้าอยู่ในความเย็น สิ่งง่ายๆพื้นฐานของ Food Science ที่เราจะได้รู้ในวันนี้ก็คืออุณหภูมิของความร้อนและความเย็น ที่จะช่วยฆ่าแบคทีเรีย หรือช่วยหยุดการแบ่งตัวของมัน อาหารที่เก็บไว้ในอุณหภูมิต่ำกว่า 40 องศาฟาเรนไฮต์ หรือประมาณ 4.44 องศาเซลเซียส หรือร้อนไปเลยก็คือสูงกว่า 140 องศาฟาเรนไฮต์ หรือมากกว่า 60 องศาเซลเซียส จะช่วยควบคุมการแบ่งตัวของแบคทีเรียไม่ให้ถึงอัตราที่เป็นอันตรายได้ค่ะ ซึ่งอุณหภูมิที่อยู่ตรงกลางระหว่างนี้เอง จะถูกเรียกว่า danger zone หรือโซนอันตรายนั่นเอง ดังนั้นจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมการเก็บอาหารในตู้เย็นระหว่างวันหรือตอนกลางคืน และเอามาอุ่นอีกครั้งก่อนรับประทานจึงดีกว่าการทิ้งอาหารไว้ในอุณหภูมิห้องปกติ แม้สุดท้ายแล้วอาหารจะยังไม่เสียก่อนที่เราจะกินก็ตาม ในการเรียน Food Science เราจะใช้หน่วยอุณหภูมิเป็นฟาเรนไฮต์ค่ะ แม้ว่าจะไม่ใช่หน่วยวัดที่ใช้กันทั่วไปในประเทศไทย เหตุผลเพราะหน่วยวัดฟาเรนไฮต์มีความละเอียดมากกว่า ลองดูที่ตารางนี้นะคะ ถ้าอุณหภูมิที่ทำให้น้ำกลายเป็นน้ำแข็งได้คือ 0 องศาเซลเซียส ในหน่วยฟาเรนไฮต์จะเท่ากับ 32 องศาฟาเรนไฮต์ และอุณหภูมิที่ทำให้น้ำเดือดที่ 100 องศาเซลเซียส ก็จะเท่ากับ 212 องศาฟาเรนไฮต์ และที่อุณหภูมิ 0 องศาฟาเรนไฮต์ หรือ -17.78 องศาเซลเซียส ก็คือจุดที่ทำให้น้ำเกลือแข็งได้ ซึ่งที่อุณหภูมิ 0 องศาฟาเรนไฮต์ หรือประมาณ -18 องศาเซลเซียสนี้เอง เป็นอุณหภูมิที่ได้รับการแนะนำในระดับสากล และโดยกระทรวงสาธารณสุขของไทย เอาไว้ตั้งค่าอุณหภูมิช่องฟรีซหรือตู้แช่แข็ง เพื่อยับยั้งไม่ให้แบคทีเรียเติบโตหรือแบ่งตัว ที่อุณหภูมิ -18 องศาเซลเซียส ก็คือการแช่แข็งที่สามารถระงับไม่ให้เกิด water activities ใดๆได้เลย สำหรับการตั้งค่าอุณหภูมิในตู้เย็น ก็ควรจะตั้งให้อยู่ในระดับ 0-4 องศาเซลเซียส เพื่อชะลอการเติบโตของแบคทีเรียค่ะ ซึ่งพอพูดถึงจุดนี้ก็จะขอย้ำอีกทีนะคะว่า อาหารที่วางหรือเก็บอยู่ใน Danger Zone นั้นกินได้ปลอดภัย แต่ถ้าเราวางไว้ใน Danger Zone นานๆ นานหลายชั่วโมง อาหารบางประเภท ก็จะเสี่ยงต่อการเน่าเสียได้เร็วกว่าเดิม เพราะแบคทีเรียจะเจริญเติบโตแบ่งตัวได้อย่างรวดเร็วมาก ในการเรียนรู้เรื่อง Food Science อุณหภูมิและเวลาจะต้องเกี่ยวข้องกันเสมอ และเป็นสิ่งที่เราใช้วัดด้วยกันค่ะ เราพูดถึงในหมวดความเย็นขั้นพื้นฐานไปส่วนหนึ่งแล้ว ต่อไปเราจะมาดูเรื่องความร้อนกันบ้าง เรามาดูความร้อนสำหรับการปรุงอาหารประเภทต่างๆให้ปลอดภัย หรือที่เราเรียกว่าสุกกินได้นั่นเอง ในทาง Food Science อุณหภูมิที่เราให้ความสำคัญก็คืออุณหภูมิภายใน หรือ internal temperature ซึ่งถ้าเราจะวัดให้ได้ค่าเป๊ะๆ ก็จะต้องใช้เทอร์โมมิเตอร์สำหรับอาหารเป็นตัววัด ซึ่งโดยทั่วไปแล้วจะเรียกว่า cooking thermometer หรือ food thermometer สามารถเลือกซื้อได้ทั่วไปตามแอปส้มหรือแอปน้ำเงินได้เลยค่ะ มีให้เลือกหลายแบบตามความถนัดและตามการใช้งานเลย อุณหภูมิภายในก็จะหมายถึงอุณหภูมิของอาหาร โดยเฉพาะจุดในสุดตรงกลาง ซึ่งหลายคนอาจจะเคยเจอหรือเคยได้ยินคำว่า ข้างนอกกรอบแล้วหรือไหม้แล้ว แต่ข้างในยังไม่สุก ตัวอย่างที่เห็นในรูปก็คือน่องไก่ทอดนะคะ ที่ยังคงมีสีชมพูมีเลือดนิดๆอยู่ตรงกลาง ส่วนที่ติดกระดูก ซึ่งเกิดจากการทอดด้วยไฟแรงในระยะเวลาที่สั้นเกินไป ทำให้ภายนอกกรอบดีแล้ว แต่เนื้อส่วนในยังสุกไม่เต็มที่ ซึ่งวิธีการใช้ไฟแรงในระยะเวลาสั้นๆเพื่อปรุงอาหาร ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ได้รับความนิยมในการปรุงเนื้อสัตว์ เพราะเนื้อจะคงความฉ่ำหรือ moist อยู่ ซึ่งหลายคนชื่นชอบรู้สึกว่ามันอร่อยกว่า แต่วิธีปรุงแบบนี้เหมาะกับวัตถุดิบบางประเภทเท่านั้น ซึ่งไก่หรือสัตว์ปีกอื่นๆ เช่นเป็ด ห่าน ไม่ได้อยู่ในกลุ่มนี้ เพราะจะมีเชื้ออีโคไลที่ทำให้เกิดอาหารเป็นพิษอยู่ในกลุ่มสัตว์ปีกมากกว่าสัตว์ประเภทอื่นๆค่ะ และถ้าพูดถึงกลุ่มอาหารที่เรานิยมกินกันแบบเกือบสุกและปลอดภัยกว่ากลุ่มอื่นๆ ก็คือพวกสเต็กเนื้อ เนื้อวัวไม่ใช่เนื้อหมูนะคะ และนี่ก็คือหน้าตาสภาพของความสุกของสเต็กระดับต่างๆ ซึ่งที่นิยมกันมากก็จะมีอยู่ 3-4 กลุ่ม ไล่ตั้งแต่ Medium Rare Medium Medium Well และ Well Done จากรูปที่เห็นนี้ก็คือเป็นแค่ reference อ้างอิงค่ะ แต่การจะปรุงออกมาให้ได้หน้าตาแบบนี้ต้องอาศัยความชำนาญและทักษะของผู้ปรุงล้วนๆเลย ต่อมาก็มาถึงกลุ่มของอาหารทะเลหรือซีฟู้ด ซึ่งก็เป็นอีกกลุ่มวัตถุดิบที่นิยมทานแบบเกือบสุก เพื่อคงรสชาติและสัมผัสให้ดีที่สุด ทั้งนี้ความสดและสะอาดของอาหารทะเลก็คือสิ่งสำคัญที่สุดที่เราต้องพิจารณาก่อนเลือกวิธีปรุงอาหารนะคะ ไม่งั้นก็จะทำให้มีอาการป่วยอาหารเป็นพิษได้เช่นกัน เพราะแม้อาหารทะเลจะเป็นสิ่งที่ดูเหมือนจะปลอดภัยที่สุดในการกินแบบดิบๆ ไม่ว่าจะเป็นเมนูซาชิมิ หอยนางรมสด หรือกุ้งแช่น้ำปลาที่พวกเราชอบกัน แต่อาหารทะเลก็เป็นกลุ่มวัตถุดิบที่เน่าเสียง่ายที่สุดด้วยเช่นกันค่ะ โดยเฉพาะถ้าเก็บรักษาในอุณหภูมิที่ไม่เหมาะสมแม้เพียงนิดเดียวก็จะเน่าเสียได้ง่ายมาก ต่อไปเราจะมาดูระดับอุณหภูมิที่ปรุงอาหารแต่ละประเภทให้ปลอดภัยได้กันค่ะ ซึ่งก็จะขอดึงมาเฉพาะกลุ่มหลักๆที่เราคุ้นเคยกันเป็นประจำนะคะ เริ่มต้นจากกลุ่มเนื้อแดงและอาหารทะเล ก็จะใช้อุณหภูมิภายในที่เท่ากันคือ 145 องศาฟาเรนไฮต์ หรือ 63 องศาเซลเซียส ซึ่งระยะเวลาที่จะต้องใช้ในการทำให้สุกปลอดภัยที่อุณหภูมินี้ก็คือเวลาประมาณ 15 วินาทีค่ะ ไล่มาก็คือเป็นกลุ่มเนื้อสัตว์บด เช่นหมูบด เนื้อบด รวมถึงไส้กรอก ก็จะอยู่ที่ 160 องศาฟาเรนไฮต์ เวลาประมาณ 17 วินาทีค่ะ จากนั้นก็จะเป็นกลุ่มสัตว์ปีกที่ใช้อุณหภูมิ 165 องศาฟาเรนไฮต์ ระยะเวลาประมาณ 15 วินาทีเช่นกัน สำหรับอาหารเหลือเก็บจากสิ่งที่เรากินไม่หมดในครั้งเดียว จำเป็นจะต้องใช้อุณหภูมิสูงสุดในการอุ่นหรือการปรุงอีกรอบก่อนกิน ที่อุณหภูมิภายในประมาณ 170 องศาฟาเรนไฮต์ เพราะอย่าลืมว่าอาหารนั้นน่ะวางอยู่ใน Danger Zone มานาน นับจากการปรุงเสร็จครั้งแรก ดังนั้นจึงมีความเสี่ยงที่จะมีแบคทีเรียอยู่ในจำนวนที่มากกว่าอาหารที่ปรุงใหม่มาก และเราจะมาแถมทริคความรู้เกี่ยวกับการปรุงอาหารที่นิยมใช้กับกลุ่มเนื้อสัตว์ เพื่อเพิ่มรสชาติและมูลค่าให้กับอาหารกันค่ะ นั่นก็คือการซูวีนั่นเอง ซูวีเป็นภาษาฝรั่งเศสที่เราใช้เรียกวิธีการปรุงอาหารที่ใช้อุณหภูมิต่ำและใช้เวลานานกว่าปกติ นิยมใช้กับพวกสัตว์ปีกเช่นไก่ เป็ด หรือเนื้อสัตว์อื่นๆที่อาจมีความเหนียว เช่นเนื้อบางส่วนของวัวอย่างเช่นลิ้นวัวเป็นต้น โดยวิธีการทำซูวีก็จะบรรจุเนื้อสัตว์นั้นในถุงสุญญากาศ แช่ในน้ำที่ควบคุมอุณหภูมิ ซึ่งการซูวีนี้เราไม่สามารถใช้เทอร์โมมิเตอร์วัดอุณหภูมิภายในได้ แต่เราควบคุมที่อุณหภูมิของน้ำและกำกับด้วยเวลาแทน ซึ่งค่าเฉลี่ยของการซูวีสำหรับสัตว์ปีกก็จะอยู่ที่ประมาณ 150 องศาฟาเรนไฮต์ ระยะเวลาต่ำๆก็คือ 1 ชั่วโมงค่ะ ขึ้นอยู่กับปริมาณและลักษณะหรือชิ้นส่วนของเนื้อที่ใช้ การปรุงด้วยวิธีซูวีนี้จะช่วยลดการสูญเสียน้ำ ซึ่งอุดมไปด้วยรสชาติและสารอาหารของเนื้อสัตว์ ทำให้ได้รับความอร่อยจากเนื้อสัตว์นั้นๆ มากกว่าการปรุงด้วยวิธีอื่นทั่วไป และเรามาตบท้ายด้วยความรู้รอบตัวเบาๆ เกี่ยวกับเทคนิคการรักษาความสดของอาหาร ที่แม้เราจะไม่ใช่คนปรุงอาหาร แต่รู้ไว้ก็เผื่อแนะนำคนอื่นได้นะคะ น้องๆเคยทราบไหมคะว่าการละลายวัตถุดิบแช่แข็งที่เชฟมืออาชีพนิยมใช้กัน เพื่อรักษาความสดและรสชาติให้อยู่ในสภาพที่ดีที่สุด ก็คือการนำวัตถุดิบนั้นออกจากช่องแช่แข็ง เอามาไว้ที่ช่องเย็นธรรมดาก่อนประมาณ 24 ชั่วโมง ขึ้นอยู่กับน้ำหนักของวัตถุดิบนั้นๆ ง่ายๆเลยก็คือเชฟจะไม่ละลายอาหารที่อุณหภูมิห้อง เพราะอะไร ใครตอบได้บ้างเอ่ย ใช่แล้วค่ะ เพราะอุณหภูมิห้องนั้นอยู่ใน Danger Zone ซึ่งอาจจะทำให้แบคทีเรียในอาหารแบ่งตัวเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว และทำให้ความสดของอาหารลดลงก่อนจะได้นำมาปรุงนั่นเอง แถมเรื่องสุดท้ายแล้วจริงๆ คราวนี้เป็นเรื่องมาไกลจากสแกนดิเนเวียเลยค่ะ โดยส่วนใหญ่แล้วชาวสแกนดิเนเวีย โดยเฉพาะชาวนอร์เวย์เนี่ย เขาจะนิยมล่องเรือเป็นงานอดิเรก คล้ายๆกับเป็นวัฒนธรรมท่องเที่ยวประจำปีของเขา ก็จะเป็นการล่องเรือตามฟยอร์ด แวะเที่ยวตามเกาะหรือเมืองชายฝั่งต่างๆ ซึ่งระหว่างล่องเรือเนี่ย เขาก็จะชอบจับกุ้งหรืออาหารทะเลอื่นๆ เพื่อนำมากินกันเลยบนเรือนั่นแหละนะคะ แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือเขานิยมที่จะต้มกุ้งทันทีที่จับขึ้นมาได้ ก่อนจะนำไปฟรีซ พูดง่ายๆเลยก็คือ นิยมกุ้งสุกแช่แข็งมากกว่ากุ้งดิบแช่แข็งนั่นเอง ส่วนเหตุผลนั้นก็คือความเสี่ยงในการเก็บรักษาอาหารทะเลสดนั้นมีมากกว่าอาหารทะเลที่สุกแล้ว เมื่อเราทำให้วัตถุดิบสุกในสภาพที่สดที่สุด ก็จะช่วยรักษาคุณภาพความสดนั้นไว้ได้ดีกว่ามาทำให้สุกภายหลัง อันนี้ส่วนหนึ่งก็เป็นรสนิยมความชอบและก็ความเชื่อบนพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์นะคะ ใครอยากรู้ว่ามันแตกต่างกันจริงไหมก็สามารถทดลองได้เองเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบกันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าใครชอบและอยากให้มีคลิปต่อๆไปก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ ขอให้ทุกคนสนุกกับการเรียนวิทยาศาสตร์ และสามารถนำมาปรับใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันกันได้ทุกคนค่ะ บ๊ายบาย